เมื่อวันก่อนก็พูดถึงความเป็นคนช่างสังเกต นั้น สิ่งที่ เราจะเชื่อ หรือควรจะเชื่อหรือเชื่อแล้ว เป็นผลดีกับชีวิต ในทางพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่เราพิสูจน์ได้ หรือว่าสามารถ พัฒนาตนจนถึงขั้นที่พิสูจน์ได้ ไม่ใช่เชื่อในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ที่เกิดขึ้น นานมาแล้ว ไม่ใช่เชื่อในคัมภีร์ แต่เชื่อ ในศักยภาพของตัวเองที่จะละบาปบำเพ็ญกุศลชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาด และความเชื่ออย่างนี้จะเพิ่มมากขึ้นด้วยการเรียนรู้ จากประสบการณ์ เราเอาคำสอน ของพระพุทธเจ้า เราเรามองในลักษณะเป็นสมุติฐาน เมื่อนักวิทยาศาสตร์ก่อนจะลงทุน ก่อนที่จะ ทำการ วิจัยการวิจัย ต้อง ต้องมีข้อสมุติฐานก่อน นั้นเรา เบื้องต้นเราก็เชื่อหรือว่า มั่นใจใน คำสอนพุทธองค์ในลักษณะเป็น ข้อสมุติฐาน พอเป็นสมุติฐานแล้วเราก็มีหน้าที่ต้องพิสูจน์ว่าใช่หรือไม่ใช่ นั้นเรื่องความอยาก ไม่ใช่ว่า พุทธศาสนาสอนว่าตัณหาไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนไม่มีตัณหา หลุมพรางของ คนดี คือคำว่า ควรจะ ไม่ควรจะ เราเป็นคนดีเราควรจะ ให้อภัยคนล่วงเกินทุกคนเราเป็นคนดี เราควรจะเมตตาเขาเราเป็นคนดีเราก็ควรจะอดทน คือเป็นการสร้างภาพพจน์ว่าเราควรจะเป็นอย่างไร ว่าก็กดดันใช่ไหม ใช่ไหม หนึ่งเรารู้สึกว่าถูกกดดันสองมันก็ มักจะว่าตัวเอง ว่าแม้เราเราเป็นชาวพุทธเราเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์เราควรจะเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนั้นไม่ได้บางทีอายท่านเลย บางคนที่ไม่กล้าไปหาพระ เพราะอะไรเพราะผิดพลาดบางอย่าง ไม่ไม่เก่งเหมือนที่คิดว่าควรจะเป็น อันนี้ไม่ใช่ เราไม่ต้องไปมองว่าเราควรจะเป็นอย่างไรแต่เรามีแนวทางแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยความจริงใจ ยอมรับว่าเรายังเป็นปุถุชนอยู่แล้วจะ อาจจะ เลี่ยงความผิดพลาดได้อย่างไรมันก็ต้องมีอยู่บ้าง มันสำคัญที่ว่าผิดพลาดแล้วท้อแท้ใจไม่ผิดพลาดแล้วก็ ปล่อยไปเลยหรือว่าเป็นอย่างไร เราตั้งต้นใหม่ได้ไหม นี่สำคัญตรงนี้ นั้นเราไม่ต้องไปเอาว่าควรไม่ควรแต่ต้องการให้ดู ต้องการให้รู้ ถ้าเราเคย อยากอะไรมากๆอยากได้จริงๆโอ้โหอยากได้ มากๆแต่ปรากฏว่า สุดท้าย เราไม่ได้ เราไม่ได้สิ่งนั้น เราก็ทุกข์ แต่เมื่อเป็นทุกข์เพราะเราไม่ได้สิ่งที่อยากได้อย่าหนีไปเลยฮะอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วมันจะทุกข์ไปถึงไหนจะทุกข์สักนานเท่าไหร่ เราก็ดูดูไปดูไปดูไป จนกระทั่งความทุกข์นั้น ค่อยหายไป โอ้มันก็แค่นั้นแหละ รู้สึกโอ้มัน มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยฮะ มันใหญ่เพราะความคิด ใหญ่เพราะความเพราะความปรุงแต่งมากกว่า ขอให้เราสังเกตอย่างเช่นความอยากในขณะที่อยาก มันเป็นยังไงไหม สมมุติว่าเราไปเที่ยว ห้างสรรพสินค้า สมมติว่าเกิดอยากทุกสิ่งที่เห็นจะมีความสุขได้ไหม คงจะทุกข์มากใช่ไหม แล้วถ้าสมมติว่าไปห้างสรรพสินค้า และไม่อยากได้อะไรสักอย่าง มันจะมันจะต่างกันไหม บางครั้งเนี่ยลองว่างๆนะ เอากระดาษมาเอาดินสอมาหรือถ้าทันสมัย เอา iPad มาเอาอะไรมาแล้วแต่ จะเป็น คนโบราณคนสมัยใหม่ แต่ ตั้งหัวข้อว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ไม่อยาก ลองดูซิว่าจะได้สักกี่ข้อ สิ่งที่ไม่ต้องการเลย สิ่งที่เอาสิ่งที่คนอื่นเขาอยากได้มากๆแต่เราไม่ต้องการ ลองดูซิว่าจะได้สักกี่ข้อ โอ้ยมันจะเขียนความปลาบปลื้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่โอ้ทุกวันทุกนี้คนก็อยากได้อันนั้นมากไม่เห็นเราอยากได้เลย ส่วนมากเพื่อนๆเขาก็อยากได้อย่างนั้นอย่างนั้น เราก็ดูใจแล้วเฉยๆไม่อยากได้ เพราะเราโอ้นี่มันสิ่งที่สิ่งที่เราไม่อยากได้ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ นี่ให้ให้เราอนุโมทนาเรารู้สึกภาคภูมิใจ ในความ ไม่อยากได้ แล้ว เมื่อเราเคย อยากได้อะไรมันรู้สึกหนักใช่ไหม เวลาเราไม่อยากได้ รู้สึกเบาไหม ถ้าเราเคย อยากได้อะไรสักอย่าง หลงไหลอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆแล้วตอนหลังเราปล่อยได้ วางได้ ว่ามีความสุขไหม อาตมามีมีความสุขมากนะกำหนดรู้อยู่ตรงนั้น จำไว้ ให้เป็นสัญญาเอาไว้ ให้มีสัญญาว่า ความ ไม่อยากได้ ให้ความสุขแต่ว่ามันเป็นความสุขที่ เยือกเย็น เหมือนเราเราเคยทานอาหาร ที่มันๆที่ หลายหลายรสชาติเหลือเกิน พอ ทานเสร็จแล้ว ก็เอา น้ำ น้ำเปล่าหรือ น้ำแร่ ที่เย็นๆลงมาทาน โอ้ยมันอร่อยมากนะ ทั้งๆที่น้ำก็ไม่มีอะไร แต่เมื่อเราผ่าน อาหารที่ มันมันเกินไป ก็รู้สึกว่ามันอร่อย ในความสุขบางอย่างนี่จะไม่มีจุดเด่น แต่ว่ามันมันมันเป็นความสุขจริง เลยเราเปรียบเทียบสุขภาพ เราจะพูดถึงสุขภาพใน ในแง่บวกได้ยาก เมื่อเราจะพูดถึงสุขภาพ ต้องพูดในสิ่งที่ไม่มีใช่ไหม มันโอ้ทุกวันนี้ดีฮะปวดเข่าก็ไม่มีปวดหลังก็ไม่มี ไมเกรนก็ไม่มี ใช่ไหมพูดแต่สิ่งที่ไม่มี แต่เมื่อพูดแล้วแล้วมันเป็นยังไงฮะถ้าคนที่ไม่เคยมีสุขภาพดีฮะยังมองไม่เห็นภาพว่ามันเป็นยังไงช่วยอธิบายหน่อย มันพูดไม่ถูกมันรู้สึกเอเอสิ่งต่างๆที่มันเคยมาเบียดเบียนกับมารบกวนก็มัน มันมันไม่ปรากฏ มันรู้สึกปกติมันรู้สึก สุดท้ายเราก็ต้องอุทานว่าพูดไม่ถูกนะ นี่ความความสุขที่มีค่าเนี่ยเราจะมีลักษณะอย่างนี้พูดไม่ถูก แต่ว่าพอผู้ผู้ที่เขาถึงความสุขอย่างนี้ มีค่าจริงๆ นั้นเรื่องอริยสัจสี่ว่าทุกข์เพราะอยาก ทุกข์เพราะความคิดผิดทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่น ในชีวิตประจำวันหรือว่าแม้แต่ในการ bhavana เรามีโอกาสที่จะคอยพิสูจน์ไปเรื่อยๆแล้วพอเราพิสูจน์ได้แม้แต่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆศรัทธา ก็เพิ่มมากขึ้นเป็นศรัทธาที่เกิดจากการพิสูจน์ว่าโอ้ใช่ใช่ใช่โอ้ใช่ใช่อืมใช่ใช่ใช่เพราะมันใช่ใช่ใช่บ่อยๆนี่ศรัทธาเนี่ยมันจะมั่นคงมาก ไม่ไม่ใช่เพราะพยายามจะ บังคับตัวเองให้เชื่อ มันมันเกิดจากการรู้การเห็น แล้วอย่างที่พูดเมื่อเช้านี้ว่าเพราะศรัทธามันก็นำไปสู่วิริยะ เพราะศรัทธาของเราก็ศรัทธาข้าพเจ้าละบาปได้ข้าพเจ้าบำเพ็ญกุศลได้ข้าพเจ้าบำ ชำระจิตใจของตนให้เขาสะอาดได้ศรัทธานี่มั่นคงแล้วความเพียรพยายามที่จะละที่จะบำเพ็ญที่จะชำระ ย่อมตามมา เป็นเอง และถ้าเรามีความเพียรดังกล่าว สติต้องเกิด สติต่อเนื่องเป็นสมาธิ สมาธิเกิดขึ้นแล้วจิตใจก็มีคุณสมบัติที่จะรู้เห็นตามความเป็นจริง รู้เห็นตามความเป็นจริงเป็นยังไงก็เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาย่อมดับไปเป็นธรรมดาเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นเอง นั้นเรา เราจะเริ่มสังเกตว่าจิตใจของเรา ลึกๆเนี่ย มันต้องการอะไร อาตมาว่าเชื่อว่าจิตใจของมนุษย์ ต้องการพระนิพพาน แต่เพราะไม่รู้ตัว ไม่เข้าใจตัวเอง ก็เลยเอาสิ่งอื่นเป็นรางวัลชดเชย อยู่ตลอดเวลาเอารูปเอาเสียงเอากลิ่นเอารสเอาสัมผัส ด้วยความหวังว่า มันจะตอบสนอง ความต้องการอันแท้จริงในจิตใจนั่นจึงผิดหวังอยู่ตลอดเวลา ปัญหาไม่ได้อยู่ที่รูปปัญหาไม่ได้อยู่ที่เสียงปัญหาไม่ได้อยู่ที่กลิ่นที่รสก็เป็นเรื่องของมันอยู่อย่างนั้น แต่ปัญหาคือเราต้องการ สิ่งที่ สิ่งเหล่านั้นให้เราไม่ได้ที่จริงเราไม่ค่อยยุติธรรมกับ กับมันเท่าไหร่ เราจะไปว่ารูปจะไปว่าเสียงไม่ได้ ความสุขทางเนื้อหนังมันก็ ก็เป็นเรื่องของมันอยู่อย่างนั้น ถ้ารู้เท่าทันเราก็ไม่ได้ คาดหวังอะไรมาก ธรรมดามัน แค่นั้นเอง เป็นเรื่องแค่นั้นแหละ แต่เมื่อเราเห็นว่าสิ่งที่จิตใจเราต้องการ คือต้องการสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง ต้องการสิ่งที่ ให้ความสุขอย่างเที่ยงแท้ถาวร ทีนี้เราได้สัมผัสเราได้กำหนดว่าลึกๆเนี่ยลึกที่สุดเนี่ยจิตต้องการความสุขที่เที่ยงแท้ถาวร ที่ไม่เกิดไม่ดับ ปัญญาก็ต้องเกิดว่า แล้วถ้าเราไปหาความสุขประเภทนี้ ความสุขที่ไม่เกิดดับ จากการเสวย สิ่งเกิดดับ มันจะเป็นได้ยังไง สิ่งเกิดดับจะให้ความสุขที่ไม่เกิดดับ ได้เหรอว่าไม่ได้ ฉะนั้นในในการอยู่ในโลกไม่ใช่ว่าเราจะยกเลิก การแสวงหาความสุขธรรมดาธรรมดาเพราะจิตใจ มันขาดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ แต่ว่าก็เป็นการจัดลำดับความสุขเป็นธรรมความเข้าใจ ของเราอย่างอย่างน้อยก็แสวงหาความสุขก็ไม่ขาดหวังจนเกินไป ไม่เอาจริงเอาจังกับมันจนเกินไป ผลที่ปรากฏ เบื้องต้นก็คือศีลธรรมเราจะจะดี เพราะว่าเราจะไม่ยอม เสียศีลเพื่อจะได้ความสุขแค่นี้ อาจารย์ว่า ในเมื่อศีล เป็น ปัจจัยและเป็นเงื่อนไขสำคัญของการพัฒนาจิตไปสู่ความสุขที่ต้องการ เราต้องรักษาศีล จนได้ ไรนั้นเราก็ มันก็ ทำลายตัวเองเหมือนเหมือนกับ คนจะพายเรือ ข้ามแม่น้ำ แต่ ลืม แก้เชือก เรือมันก็ยังผูกไว้อยู่กับท่าเรือแล้วก็พายเรือ เหงื่อออกพายไปพายไม่เห็นไม่ไม่ถึงไหนเลย มันเป็นเพราะอะไร เพียรพยายามที่สุดตั้งอกตั้งใจที่สุดเหนื่อยก็เหนื่อย แต่ไม่ไปไหน เราจะไปโทษกรรมเก่าจะไปโทษ บารมีจะไปโทษอะไรมันโทษไม่ได้มัน มันยังผูกอยู่กับท่าเรือ นี่คือ เปรียบเทียบ กับคนที่พยายาม ทำสมาธิเข้าคอร์สทำนั่นทำเนี่ยแต่ถ้ายังรักษาศีลไม่ได้ เหมือนกับเรือมันยังผูกอยู่กับท่ามันไม่ไปไหน นี่เราต้องเห็น อันนี้คือสมุติฐาน ดูชีวิตตัวเองว่าใช่ไหมดูชีวิตคนอื่นที่เขายัง พอใจแค่นี้ดูว่าใช่ไหม ผู้ที่เป็นอาจารย์สอนเรามีรอบรอบข้างมีเยอะแยะเลยนะ ในในในหลักสติปัฏฐาน สติปัฏฐานสี่ ท่านให้ดูภายในดูภายนอกเอ๊ะสติปัฏฐานภายนอกเป็นอย่างไร คือเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่น คือเราดูคนอื่นเขา เอ่อเขายังประมาทอยู่ พุทธองค์ตรัสว่าถ้าถ้าสมมติว่าเรารักษาศีล อย่างดี ไม่ ไม่ ขาดตกบกพร่องเลย แต่ถ้าเรา มองคนอื่นที่ไม่รักษาศีล แล้วเกิดความรู้สึกว่าเราสูงกว่าเขา เราดีกว่าเขา พระพุทธองค์ บอกว่าศีลเราเสียแล้ว ศีลเราเสียไม่ใช่เพราะ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้า ศีลเสียเพราะว่า เรายกตนข่มท่าน โดยอาศัยศีล เป็นหลัก งั้นเรื่องการรักษาศีลไม่ใช่ว่า งดเว้นจากการกระทำต่างๆคือประสบความสำเร็จในการรักษาศีล เรายังจะต้องป้องกันไม่ให้ทิฏฐิมานะ เข้าไปครอบงำ เมื่อเรา ป้องกัน จิตใจอย่างนั้น เราดูพฤติกรรมของคนรอบข้างไม่ต้องไปโกรธ ไม่ต้องไปดูถูกดูหมิ่นไม่ต้องไป เศร้า ไม่ต้องไปกลุ้ม แต่เราก็ได้ข้อมูล เขากำลังสอนหลักธรรมให้เรา ได้เห็น ทำให้เกิดในถึงในใน ในบางกรณีคนรอบข้างคนที่เรา ให้คำแนะนำคำตักเตือน เราก็ทำตามหน้าที่ แต่ถ้าเป็นผู้อยู่ในระดับชาติหรือผู้อยู่ในข่าวหรือว่าผู้ที่ เขาไม่สนใจเรา เราก็เรียนรู้ได้หลัก ในเรื่อง อริยสัจสี่ เรื่องความจริงของชีวิต เราก็ได้กำไร ท่านเห็นความคือ ในในพระอภิธรรม ก็มีการ สำนวนอภิธรรม พูดถึงเรื่องเจตสิกไม่จิตใจเนี่ยนามธรรม เราก็แยกเรื่องสัญญาเวทนาวิญญาณออกต่างหากที่เหลือสังขารขันธ์ ท่านจะแบ่งออกเป็นเจตสิกเจตสิกที่เป็นสถานะเกิดขึ้นทุกขณะจิต เจตสิกที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวเจตสิกที่ เป็นอกุศลเจตสิกที่เป็นกุศล ข้าวดีก็คือเจตสิกที่เป็นอกุศลน้อยกว่าที่เป็นกุศล เจตสิกจำไม่ได้นะรู้สึกเจตสิกที่เป็นอกุศลจะประมาณสิบสี่ที่เป็นกุศลก็ยี่สิบห้า อะไรทำนองนั้นแต่ว่ามากกว่ากันข่าวดี ทีนี้ ที่ ที่น่าสนใจอาตมาไม่ใช่นักอภิธรรมสมองมันไม่ถึงแต่ อาตมาจับได้เป็นบางข้อแบบ snake snake fish fish มี มี แต่มีข้อหนึ่งที่อาตมาชอบพิจารณาว่า คือเราจะมีปัญหาใช่ไหมว่าเอเรื่องกุศลเรื่องอกุศลโอเคยอมรับว่าจะต้องพยายามให้อกุศลน้อยลง ทั้งกุศลให้มากขึ้น แต่เราบางครั้งเนี่ยเราไม่แน่ใจใช่ไหมว่า จิตใจเราเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลถ้าโกรธมากๆเนี่ยส่วนมากก็รู้ หรือถ้าจิตใจสงบก็รู้ว่าเป็นกุศลแต่บางทีมันก็มี ไม่ขาวไม่ดำมันมีสีเทานะมันไม่แน่ใจ แต่มันมีไหมมันมีเครื่องสังเกตไหมที่เราจะได้รู้ว่าจิตใจเป็นอกุศลก็เป็นประโยชน์มาก ทำพระอภิธรรมบอกว่ามีสี่ข้อบอกว่าทุกครั้งที่จิตใจ เป็นอกุศล จะต้องมีสี่ข้อนี้ก็หนึ่งก็คือ หลงนี่ก็ สอง ก็คือ ไม่สงบ สามคือไม่ละอายต่อบาป สี่คือไม่เกรงกลัวต่อบาป ฉะนั้น <coughs> ถ้าถ้าเรากำลัง ดูจิตใจแล้ว มันมีไหมอาการอย่างนี้ คืออาการที่ว่า ไม่ไม่กลัวต่อบาป อันนี้จะเป็น ตัว ไม่ไม่ทราบภาษาไทย อาตมาจะภาษาอังกฤษจะชอบเรียกว่าเป็นตัว override ไม่ ภาษาไทยแปลว่าอะไรฮะ override มีไหมอยู่ในเครื่องฮะ มันมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เวลาเรากำลังจะทำอะไรมันจะมีมันก็มีเสียงอยู่ในว่าอย่าไปทำเลยไม่ดี shut up นะนี่ก็ตัว override คืออย่ามายุ่งนะไม่อยากฟัง ถ้าฟังแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ทำเดี๋ยวจะไม่สนุก อันนี้ก็คือความไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม ความ ไม่ละอายความไม่เกรงกลัวคือ ไม่ยอมรับฟัง เหตุผลเรื่องผลที่จะเกิดขึ้นผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ผลกระทบต่อ หน้าที่ผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนอื่น ไม่ยอม คิดไม่ยอม พิจารณา ในเรื่องผลการกระทำอันนี้ก็เป็นอาการของจิตที่เป็นอกุศลเสมอ และจิตจะไม่สงบ มันลุกลิกมัน มันลิง นั่นก็เป็นข้อที่เราเราดูได้ ไม่ใช่ปรัชญามันเป็น เรื่อง จิตใจ เรื่องอารมณ์ พยายามจับอาการที่ว่า ไม่ละอาย ต่อบาปจับอาการที่ว่า ละอายต่อบาปจับอาการที่ ไม่เกรงกลัว ต่อบาปกรรมจับอาการที่เกรงกลัวต่อบาปกรรม คือเราเราต้องพิจารณา กุศลธรรมอกุศลธรรม บ่อยๆจนกระทั่งเรา คุ้นเคย เหมือนกับเป็นญาติเรา คนเดินเข้ามาเนี่ยไม่ต้องคิดรู้ทันทีว่าญาติคนนั้นญาติคนนี้ บางทีเขาแต่งตัว แปลกๆหรือว่า เอ๊ะนี่ใครมาอ๋อเป็นญาติคนนั้นญาติคนนี้ เนี่ยเมื่อเราปฏิบัติธรรมและดูจิตใจตลอดเวลามันจะเริ่มเป็นอย่างนั้นพอเริ่มมีอาการ ของสิ่งที่เป็นอกุศลสติก็จะบอก เราสามารถป้องกันได้ง่าย เพราะว่ารู้ตัวตั้งแต่มันเริ่มเกิดอาการยังอ่อนๆอยู่ พอ พอกุศลธรรม เริ่มเกิดก็เหมือนกันเออน่าสังน่าน่าสนใจนะทำอย่างนี้คิดอย่างนี้อย่างนี้ตัว กุศลมันเกิดขึ้นแล้วทำยังไงเราจึงจะได้ส่งเสริมมันได้ จนแนวทางปฏิบัติ จะเกิดจากการสังเกต เกิดจากการดู เกิดจากการรู้ เกิดจากความสนใจเฝ้าสังเกต กายวาจาใจของตน เรื่องอริยสัจสี่ มันจะชัดขึ้น เห็นว่าทุกข์อะไรว่าทุกข์เพราะตัณหา ไม่ใช่ทุกข์เพราะคนนั้นทุกข์เพราะคนนี้เขาทำให้เราเสียใจมากเขาทำให้เราโกรธเขาทำให้เรา ต้องเลิกพูดอย่างนั้นแล้วเลิกคิดอย่างนั้นแล้ว ไม่ต้องโทษใครมาดู ความเกิดขึ้นความดับไปของ อารมณ์ เห็นความ ความงดงามของจิตใจที่มีสติ เห็นความรู้สึกว่าจิตใจเรามันเริ่มเบามือเริ่ม ปลอดโปร่ง เห็นแนวทาง คือไม่ต้องไป สนใจเรื่องปฏิทินเรื่องว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปี แต่ให้เรามี ศรัทธาความเชื่อมั่นในกระบวนการ กระบวนการว่าการทำอย่างนี้ ทำให้กิเลสน้อยลง การทำอย่างนี้ทำให้ สิ่งที่งามเพิ่มมากขึ้น นี่ก็เป็นแนวทาง นี่ในการ ที่เราค่อยๆจัดการกับอกุศลธรรมค่อยๆ เพิ่ม กุศลธรรมที่จิตใจก้าวหน้าในศีลในสมาธิและปัญญา เนี่ยเราจะกำหนดเวลาล่วงหน้าไม่ได้ แต่สิ่งที่เรากำหนดได้เอาไปที่พึ่งก็คือความจริงใจ ความตั้งใจ เนี่ยก็รักษาตัวนี้ไว้ วางก็ต้องมีผล เอาแล้ววันนี้ก็คงพอสมควรกี่เวลา
<laughs>